พ่อค้าเอาน้ำ1 ขวดครับ
อ่ะเนี่ยอย่างเดียวใช่ไหม
เฮ้ยคุณทำไมเป็นพ่อค้าทำตัวนิสัยเสียใส่ลูกค้าแบบเนี้ย
เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกหนู
จะไม่เป็นไรได้ไงครับถ้าทำงานบริการไม่ได้เนี่ยก็อย่ามาขายของเลย
ใจเย็นๆนะหนู
ลูกค้าแค่แต่งตัวโทรมนิดนึงก็เหยียดแล้วคนอะไรวะ
อะไรวันนี้ซื้ออะไรอีก
เบียร์1 ขวด
นี่ลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
56
นี่ ที่นี่ไม่มีเบียร์หรอกดื่มน้ำเปล่าไปแทนแล้วกัน
พ่อค้า
เจ้าน้ำเหรอเนี่ยวางอยู่นี้ไงมีปัญญาก็หยิบเอาเองแล้วกัน
พ่อค้าทำไมต้องวางน้ำให้ลุงแกหยิบเองด้วยเนี่ย
มึงไม่ต้องยุ่งนะซื้อของเสร็จก็รีบๆไป
พ่อค้าพ่อค้าที่สี่แยกเขามุงอะไรกันก็ไม่รู้
อะไรอีกอะ
เห็นว่าเป็นผู้ชายแก่ๆโดนรถชนคนมุงดวนเต็มเลย
พ่อทำอะไรอยู่ครับ
พ่อนั่งกินข้าวเพิ่งเสร็จ ตอนเนี้ย ก็นั่งเล่นอยู่ในสวนสาธารณะแชมป์ ยกโทษให้พ่อได้ไหม คนที่ตบหน้าแกคือพ่อ พ่อขอโทษนะ
ก็ผมบอกพ่อแล้วไงผมไม่อยากไปโรงเรียนคะแนนก็ไม่ดีเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกพ่อ
แกพูดอะไรของแก ถ้าแกไม่เรียนน่ะ อยากเป็นแบบพ่อเหรอทำงานตากแดดตากลมอ่ะ
อย่างน้อยก็ได้ช่วยพ่อไง
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากแก กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้
ก็ผมบอกครูไปแล้วว่าผมจะลาออก
ทำไมแกทำแบบนี้ ถ้าแกไปอ่ะ แกไม่ใช่ลูกฉัน เรากลับมาเป็นพ่อลูกกันเหมือนเดิมนะ ตอนนั้นที่พ่อทำไปอ่ะพ่อเป็นห่วงแก แกยกโทษให้พ่อนะ ถ้าไม่ พ่อจะตีตัวเองอยู่ตรงนี้แหละ
พ่อ
แชมป์
พ่อ ผมยกโทษให้ เราไปดื่มด้วยกันไหมครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ